ครับสวัสดีครับเนี่ยวันนี้ผมมานั่งอยู่ตี เกี่ยวว่าใจกลางแม่น้ำอิงนะครับเนี่ยปัดตะโอ้ไปพอน้ำอิงได้ประเดี๋ยวแห้งแต่แห้งว่าหันก็กลางปุ่นน่ะนะ นะวิกฤตเหลือเกินนะครับเนอะพี่น้องทางพะเยาดอกคำใต้จุนนะเป็นจะได้พองน้ำอิง เออน้ำกว้านเป็นจะได้พอง โอ้อำเภอเทิงนี่สักเดือนนี่นะถ้าฝนบ่หยอกลงมานะแห้งแน่นอนนะขนาดมีเขื่อน ที่บ้านห้องห้องหลิวนี่นะ ปัดตะตะตะฮ้อนได้ข่าวว่า อุณหภูมินะครับจะสูงถึงห้าสิบองศานะปัตโตขนาดนี่สี่สิบปลายน้อยๆจะตายแล้ว เนอะ ก็คือช่วยดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับนะนี่นี่แม่น้ำอิงนะครับจะเหมือนสักห้าปีหกปีที่แล้วนะ ถ้าเราแบกเหือข้ามเกาะนะ โอ้หอยปูปลา ตาย นี่ซ้ำอุณหภูมิมาขนาดนักนะ เปิ้นบอกว่าจะได้มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าแดดร้อนที่อุณหภูมิสูงๆจี้นะ ระวังเนอะนะ พายุจะมาฝนจะตกหาใหญ่หาหลวงนะ ตกมาเตอะหาใหญ่หาหลวงนะไข่เจิญมาเนาะมันหยอกมาน้ำ อิงกึ่งฟังเห็นสบายเนาะต้นไม้ต้นตอกจะได้จืนจะได้บานนะคนอยู่ก็สบายอกสบายใจ นะถ้าจะได้ครับเนี่ยในช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวนะอากาศร้อนจะไปร้อนใจ นะครับเนี่ยเปิ้นบอกว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยเปิ้นว่าห้ามกินน้ำเย็นนะ นะจะทำให้เลือดหลอดเลือดของหดตัวไอ้นะ ถ้าจะได้ก็ฝากนะ เป็นห่วงเป็นใย เปื้อนแฟนเพจของดวงแก้วมีความรักเนอะถ้าจะได้ดูแลร่างกายของเนอะ ตะปูนจะได้พองนะครับ <laughs> ฮ้อนก็ นี่อำเภอเถิงนี่ฮ้อนใบฮ้อนบอดมันจะฮ้อนใบฮ้อนเงานะฮ้อนใบฮ้อนบอดเด้อ จะได้รายงานแจ้งมาด้วยเนอะนะคอมเมนต์มานะครับ เจ้าไปแกแอลที่กาดแจ่มป๋องอำเภอเวียงแก่นก็โอ้น้ำของ น้ำของหรือว่าน้ำโขงนะแห้งแต่แห้งว่า นะคนลาวก็เข้ามาแอวเมืองไทยเขา เอาคนลาวก็ขนของไปขายทั้งบ้านเขานะครับเด้อถ้าจะได้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อวันสองวันปฏิวัติอุณหภูมิจะทะลุไปถึงห้าสิบเด้อนะครับห้าสิบองศาเซลเซียสนะจะได้ขอฝากไว้ดูแลสุขภาพร่างกายทุกๆท่านทุกคนด้วยเด้อ พออีดูน้ำอีกขนาดนักนะ กิ่วเหรียญน้อยเดียวนะครับเด้อบ่ใจว่าเล่นนะนี่นะนี่นะพอเตอร์โด โอ้นี่กับห้องลอยนะบ้านเขาว่าห้องลอยเนาะ ถ้าบอกเคยปะเคยปะปะเห็นนี่เห็นแล้วนะปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีมังกรทองนี่นะ เป็นทองแต่บ่ฮู้นะนี่ ปลาทองกลางแม่น้ำอิงเฮกาเอาแค่นี้ก่อนนะครับเนอะขอบคุณมากเนอะถ้ามีข่าวข่าวที่ตั้งได้ฮ้อนบ่ฮ้อนบอกจำเนอะ คลิปที่แล้วว่าสิบแปดองศาบ้านสันไสงามนะ เฉลยแล้วครับมันนั่งในห้องแอร์มันแคปหน้าจอมาให้ผม <laughs> เอานะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ